สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันกับคุณครูแสงตะวันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ ให้เด็กๆตั้งคำถามนะคะ ตามคุณครูว่าเด็กๆจะเจอพืชและสัตว์อยู่ที่ไหนบ้าง เด็กๆลองคิดตามนะคะ จากการสำรวจพืชและสัตว์ในบริเวณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบ้านของนักเรียน หรือบริเวณของโรงเรียนของเรา เช่น บริเวณสนามหญ้า ในสระน้ำเป็นต้นนะคะ เด็กๆอาจจะพบพืชและสัตว์ชนิดต่างๆ ที่อาศัยอยู่บริเวณที่เราได้สำรวจซึ่งบริเวณที่เราพบพืชและสัตว์นั้น เราเรียกว่า สภาพแวดล้อมค่ะ จากสภาพแวดล้อมที่เราได้พบเจอนะคะ เราอาจจะสังเกตว่ามีพืชและสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน เนื่องจากบริเวณเหล่านั้นอาจมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่นั่นเอง เอ รอบๆตัวเรามีพืชและสัตว์ชนิดใดบ้างนะ มาถึงเนื้อหาเกี่ยวกับการปรับตัวของพืชและสัตว์นะคะ พืชและสัตว์จะอาศัยอยู่ในบริเวณที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แต่ไม่สามารถอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมากๆได้ อย่างเช่น กบไม่สามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายได้ เนื่องจากไม่มีน้ำสำหรับดื่มกินและวางไข่เป็นต้น เมื่อสภาพแวดล้อมที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่น ถ้าสาหร่ายหมดไปจากสระน้ำ ปลาและสัตว์น้ำอื่นๆที่กินสาหร่ายเป็นอาหารจะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ เป็นต้น นอกจากนี้ถ้าน้ำในสระเกิดการแห้งแล้งหรือน้ำเกิดการเน่าเสีย ก็จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ในบริเวณนั้นด้วยเช่นกันค่ะ เกรดวิทย์น่ารู้ สัตว์ชนิดต่างๆมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในบริเวณที่อยู่อาศัย เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เช่น ช้างแอฟริกา อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีอากาศร้อน จึงมีใบหูใหญ่ เพื่อโบกพัดระบายความร้อนของร่างกาย เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในหนังสือหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ ในบริเวณต่างๆเราอาจพบพืชและสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันในสภาพแวดล้อมต่างๆ เช่น นกและมดแดงอยู่บนต้นไม้ วัวและควายอยู่ในทุ่งหญ้า ผักตบชวาและบัวอยู่ในน้ำ ปลาและกุ้งอยู่ในน้ำ มดดำอยู่ใต้ดินและบนพื้นดิน กิ้งกือ หอยทากและเต่าอยู่บนพื้นดิน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ